มาติดตามในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวกันบ้างนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวพื้นที่สี่อำเภอตามโครงการ Charming Chiangmai ครับ นายวัชรายุกัววงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดการประชุมเตรียมความพร้อมเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามโครงการ Charming Chiangmai นำร่องในสี่อำเภอนะครับโดยมีตัวแทนของหน่วยงานทั้งองค์กรภาคธุรกิจเอกชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหารือและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานในการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับเพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดให้จังหวัดเชียงใหม่เปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในโครงการ Charming Chiangmai ซึ่งจะดำเนินการพร้อมกันอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาคธุรกิจองค์กรเอกชนของเชียงใหม่ได้มีการยกระดับพัฒนาการให้บริการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขภาพด้านสุขอนามัยเพื่อนักท่องเที่ยวหรือว่าชานะคะรวมทั้งได้ร่วมการวางแผนการดำเนินงานผลักดันเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนร่วมกันทางภาคราชการและเอกชนจังหวัดเชียงใหม่หากมีความพร้อมเพียงพออาจจะมีการขอขยายเพิ่มพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวเป็นทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอค่ะขณะนี้มีจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่ถึงเกณฑ์ตามที่รัฐบาลกำหนดเอาไว้ว่าต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรซึ่งทางศูนย์บริหารจัดการวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่จะได้เร่งดำเนินการเพื่อรองรับการเปิดเมืองในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ